สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เอ็มบุษราคัมลูกหม่ำโพสต์รักไม่ลงก็เลิกทำเอาบรรดาแฟนคลับและข่าวเมาส์ตกใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเมื่อสาวเอ็มบุษราคัมได้ออกมาเขียนถึงความเชื่อเกี่ยวกับอาถรรพ์เลขเจ็ดจนทำเอาหลายๆคนอดสงสัยและเป็นห่วงไม่ได้ว่างานนี้จะมีอะไรเกี่ยวข้องกับชีวิตรักสามีหรือเปล่าโดยเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าเขาว่าเลขเจ็ดนี่คือเลขอาถรรพ์อือฮึน่าจะจริงรักไม่ลงก็เลิกซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้ไม่นานสาวเอ็มก็ได้ออกมาตอบกลับข้อสงสัยดังกล่าวให้ทุกคนได้สบายใจผ่านทางคอมเมนต์ว่าไม่ได้พูดถึงผัวก่อนที่จะทำให้หลายๆคนร้องอ๋อไปตามๆกันเท่านั้นยังไม่พอเพราะเจ้าตัวได้โพสต์ภาพตนเองพร้อมกับแนบแคปชั่นเพิ่มเติมว่าจากให้จำดีกว่าอยู่ให้เขาสาปแช่งนี่คอแห้งหมดละเห็นแบบนี้เป็นอันการันตีและรู้กันว่าเจ้าตัวไม่ได้พูดถึงผัวจริงๆนั่นแหละอุ๊ฟขอขอบคุณข้อมูลจาก news ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ขอบคุณค่ะ